ผมขอเชิญโตโน่กับกันเดอะสตาร์ครับถ่ายภาพ ร่วมกับท่านผู้บริหาร และสุดท้ายนะผมขอเชิญบรรดาศิลปินและดาราทั้ง 21 ท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารนะฮะขอเชิญครับตรงกลางเลยฮะเรามีขั้นบันไดอยู่เราซ้อนกันขึ้นไปได้นะจ๊ะ เอาล่ะช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการประมูลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะประมูลขอให้เตรียมเงินไว้นะฮะเตรียมเงินไว้นะครับเพราะเรารับเงินสดนะจ๊ะนะครับผมเราจะ รับเฉพาะเงินสดอยากให้เตรียมเงินไว้ให้เพียงพอสำหรับราคาที่คุณประมูลนะครับผมโดยราคาที่เราประมูลจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทและเริ่มเพิ่มขึ้นไปทีละ 1,000 บาทเรื่อยๆนะครับสิทธิในการประมูลเฉพาะผู้ที่มีป้ายในการประมูลเท่านั้นนะฮะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็บรรดาศิลปินดาราทุกคนและปรบมือให้ท่านผู้บริหารแล้วก็ศิลปินดาราทุกท่านด้วยนะฮะ เอาล่ะ ลำดับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอเชิญ7คนนะฮะที่จะประมูลเสื้อและประมูลกอดในวันนี้นะฮะซึ่งจะประกอบด้วยคุณกันกันตถาวรนะฮะคุณอ๋อมอัครพันธ์นะครับคุณสิงโตสิงหรัตน์นะครับคุณยุทธนาเฟื่องกลางนะครับคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะฮะ คุณโตโน่ภาคินนะฮะ และคุณกันนภัทรนะฮะ ขอเชิญพี่กันกับพี่อ๋อมด้วยครับ พี่กันกันตถาวรนะครับ